มาถึงแล้วจ้ะถ้ำนาคา พญานาค แห่งภูลังกา ผลสุดท้ายก็ปีนมาถึงจนได้ บันไดน่าจะพันกว่าขั้น กว่าจะขึ้นมาได้ก็หอบ ใครจะขึ้นมาก็ฟิตร่างกายให้ดีนะคะ ฟิตร่างกายให้ดี เพราะสูงและชันมาก เดี๋ยวไปดู แผ่นเกล็ดหลังของพญานาคอันนี้ก็จะเป็น แค่ส่วนเล็กน้อย จะคล้ายๆนิดนึงตัวนี้แต่ว่าตัวที่เป็นข่าวที่ใหญ่ๆ ก็จะอยู่ ฝั่งโน้น ดูจริงๆหินทับซ้อนกัน แล้วก็จะเข้าไปในบริเวณถ้ำ ขออภัยด้วยนะ มืออาจจะสั่นหน่อยนึงไม้ พอดีเกิดอุบิเหตุนิดนึง อันนี้ก็จะเป็น ก่อนคงจะเป็น รูปของหลวงพ่อที่เคยมาสร้างหรืออาจจะเป็นกุฏิของท่านที่เคยมา ปัดกฎปฏิบัติธรรม น้อมกราบค่ะ ตอนเราเข้ามาในบริเวณถ้ำแล้ว ก็จะมืดนิดนึง อันนี้ก็จะส่องออกมา อากาศเย็นจ้ะแต่เหงื่อ เหงื่อตกติ้งติ้งเลยแต่อากาศเย็นข้างในอากาศชื้นเย็นสบายมันติดแอร์จริง บริเวณข้างในอาจจะมืดนิดนึง ก็จะมี องค์พระพุทธรูป ปางเล็กๆแล้วก็ นี่ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวขอขอกราบท่านนิดนึง โอ้ตาย ในชีวิตขอได้ได้มาเถอะ ครูบาอาจารย์มากับครูบาอาจารย์ท่าน ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนลำตัวของท่านนิดนึงโอ้โห เป็นเกล็ดเกล็ดเลย เกล็ดสวยจ้ะยาวเหมือน เหมือนลำตัวของ องค์พญานาคท่าน องค์พญานาค ยาวไปถึงโน่นเลย ก็จะประมาณนี้ ไม่เข้าดีกว่า ออกไปดูข้างนอก สั่นหรือมัวหน่อยนึงขออภัยนะคะ นี่ที่ ข่าวดังๆกันดูตรงนี้ ยังไง นี่จ้ะ สวยไหม เป็นเกล็ดถ้ำ มันกำลังเลื้อย นี่จ้ะ กำลังเลื้อยหรือขดตัว โอเค เราจะไป ไหว้ หลวงปู่วังกัน พอแค่นี้ก่อนนะคะ